สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวิดาชูประดิษฐ์นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีปานอำพันธ์นะคะ พวกเรามาจากคณะครุศาสตร์ไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ เรามาในหัวข้อ ต้านเธอไว้ไม่ไหว
เธอไว้ไม่ไหว พร้อมแล้วไปกันเลย
พร้อมแล้วไปกันเลย
ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวัตถุประสงค์กันค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ อ่านค่าตัวต้านทานแบบแถบสีได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถใช้เครื่องมือวัดในการวัดค่าตัวต้านทานได้ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาแนะนำชนิดของตัวต้านทานกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็หยิบยกชนิดตัวต้านทานแบบค่าคงที่มาค่ะ โดย สาม รูปแบบค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือตัวต้านทานชนิดคาร์บอนผสมแบบแถบสีค่ะ ตัวที่สองนะคะ คือตัวต้านทานชนิดไววาแบบเซรามิกค่ะ และตัวที่สามนะคะ ตัวต้านทานชนิดฟิล์มโลหะค่ะ และถ้านักเรียนคนไหนนะคะ อยากที่จะไปศึกษาต่อเกี่ยวกับชนิดของตัวต้านทานนะคะ เรามีห้องเรียน เมตาเวิร์ด นะคะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาอ่านค่าตัวต้านทานกัน โดยชนิดแรกเนี่ยที่เราจะนำเสนอก็คือ ตัวต้านทานแบบชนิดคาร์บอนผสมนะคะ ตัวแบบคาร์บอนผสมเนี่ยมันจะมีแถบสีเนาะในการบอกสถานะต่างๆ โดยแถบสีต่างๆเนี่ยก็จะมีค่าของมันตามตารางมาตรฐานของมันนะคะ ใครที่สนใจอยากจะศึกษาต่อในเรื่องของแถบสีเนี่ยก็ไปที่ห้อง MetaWord ได้ก็จะมีบอกเอาไว้ แล้วเรามาเริ่มอ่านค่าตัวต้านทานกันเลยนะคะ โดยตัวนี้นะคะแถบสีแรกเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเนาะ แถบสีที่สองเป็นสีดำ สามเป็นสีแดง และสี่เป็นสีทองนะคะ โดยแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ของมัน แถบที่หนึ่งกับแถบที่สองเนี่ยจะเป็นค่าตัวเลขนะคะ ส่วนแถบที่สามเนี่ยจะเป็นตัวคูณ แถบที่สี่แถบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นค่าความผิดพลาด แล้วเราลองมาคำนวณค่ากันดูนะคะ สีน้ำตาลเนี่ยมีค่าอยู่ที่หนึ่ง สีดำมีค่าอยู่ที่ศูนย์ และสีแดงที่เป็นตัวคูณเนี่ยมีค่าอยู่ที่หนึ่ง การคูณหนึ่งร้อย แสดงว่าค่าตัวต้านทานเนี่ยจะมีค่าอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน โอห์ม หรือว่า หนึ่ง เค นะคะ ส่วนค่าความผิดพลาดเนี่ยจะบวกลบอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปจะเป็นตัวต้านทานชนิดไววาลนะคะ แบบเซรามิกนะคะ โดยตัวต้านทานแบบไววาลเซรามิกเนี่ยมันจะบอกอยู่สองค่า ก็คือค่าแรงดันไฟฟ้าที่สามารถทนได้ แล้วก็ค่าความต้านทานนะคะ เรามาดูที่ตัวของมันนี่ค่ะ ในค่าแรกนะคะ เราจะเห็นว่าจะเขียนอยู่ที่ สาม ดับเบิลยู มีค่าแรงดันเนี่ยอยู่ที่ สาม วัตต์นะคะ ที่สามารถทนได้ และค่าความต้านทานเนี่ยก็จะเป็น สาม เค สาม เค ตรงนี้เนี่ยคืออะไร เค เนี่ยคือจุด นั่นแสดงค่าความต้านทานเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสาม โอห์ม แล้วค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยก็คือตัว J J เนี่ยจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาสรุปกันนะคะว่าชนิดไววาแบบเซรามิกเนี่ยคือยังไง ค่าแรงดันที่สามารถทนได้อยู่ที่ สาม วัตต์ ค่าความต้านทานอยู่ที่ สามจุดสาม โอห์ม บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชนิดสุดท้ายจะเป็นชนิดฟิล์มโลหะ ในที่นี้เนี่ยมันตัวเล็กมาก เดี๋ยวเราจะมีการนำภาพขึ้นมานะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ โดยที่ตัวเลขในนี้เนี่ยมันจะเขียนอยู่ที่ หก แปด แล้วก็สามตัวเลขสองหลักแรกเนี่ยจะเป็นค่าตัวเลขของตัวต้านทานนั้นๆ ส่วนในหลักที่สามเนี่ยจะเป็นการบอกจำนวนศูนย์ที่ต่อท้ายเลข ในที่นี้นั่นก็คือเลขสาม แสดงว่าในตัวต้านทานเนี่ยมีศูนย์ทั้งหมดสามตัว รวมกับค่าแรกก็คือมีค่าหกกับค่าแปด นั้นแสดงว่าค่าตัวต้านทานตัวตัวนี้เนี่ยมีค่าความต้านทานอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน โอห์ม หรือว่า หกสิบแปด เค โอห์ม นั่นเอง อ้าว แล้วถ้าแถบสีมันเลอะเลือนน่ะเราจะทำยังไงดี เรามีวิธีบอกในคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันเลย ในกรณีที่แถบสีมันเลอะเลือนเนาะ เราจะทำยังไงดี ง่ายๆเลยพื้นฐาน เราก็แค่เอาเครื่องมือวัดเนี่ยมาวัดค่าตัวต้านทานที่แถบสีมันเลอะเลือน แล้วเราไม่มั่นใจเนี่ยที่เราจะเอาไปใช้ เมื่อวันนี้เนี่ยเราจะใช้มัลติมิเตอร์เนาะ เป็นเครื่องมือวัดมาตรฐานเลย โดยการที่เราจะวัดเนี่ยเราต้องปรับย่านไปที่ย่านวัดโอห์มเนาะ เพราะว่าเราต้องการวัดค่าตัวต้านทาน ปรับไปเลยนะคะ โดยการปรับเนี่ยเราจะปรับไปที่ค่าต่ำสุดก่อนก็คือการคูณหนึ่ง เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็อันดับต่อไปนะคะ เราจะเซต zero โอห์ม นี่คือเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะ ก่อนที่จะวัดค่าโอห์ม เราก็ปรับตรงปุ่มนี้นะคะ ไปที่ศูนย์ก่อน ส่วนย่านในการที่เราจะอ่านเนี่ย ย่านโอห์มเนี่ยเราจะอ่านย่านข้างบนสุดเนาะ ที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้ แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้บอก นี่เราจะอ่านในค่านี้กันนะคะ เรามาเริ่มวัดกันเลยดีกว่า โดยการวัดเนี่ยก็แค่ง่ายๆนะคะตัวตัวต้านทานเนี่ยมันไม่มีขั้วเนาะ เราจะเอาสีแดงหรือสีดำไปซ้ายขวาหรือขวาซ้ายก็แล้วแต่ในที่นี้นะคะ วัดขึ้นปุ๊บ เราจะเห็นที่ตัวหน้าปัดเนาะ เนี่ยพอปรับไปที่คูณหนึ่งเนี่ย มันก็จะยังไม่ขึ้น วิธีคือทำยังไง เราก็แค่ปรับค่าคูณขึ้นมาอีกหนึ่ง step แล้ววัด อ่ะ มันขึ้นแล้ว แต่บางที อุ๊ย ค่าเนี่ยมันดูอ่านยากเนาะ เราก็ปรับไปอ่านอีกค่าหนึ่ง นี่มันก็จะเป็นหลักหน่วยแล้วเนาะ ก็จะอ่านค่าง่าย ในที่นี้เนี่ย ในสเกลตรงนี้เนาะ มันจะห่างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เลขหน้าปัดตรงนี้เนี่ย มันแสดงอยู่ที่ประมาณ เจ็ด แต่ว่าความต้านทานตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ เจ็ด โอห์มนะ เราต้องมาดูว่าเราปรับย่านวัดไปที่ไหน ในกรณีนี้เนี่ย เราปรับย่านวัดไปที่คูณ หนึ่งร้อย นั่นแสดงว่าเราต้องเอาค่าที่เราวัดได้คูณกับ หนึ่งร้อย นั่นแสดงว่าค่าตัวต้านทานตัวนี้มีค่าอยู่ที่ เจ็ดร้อย โอห์ม ในกรณีที่เราปรับสมมุติเนาะ เราปรับค่าไปที่ หนึ่ง เค นั่นแสดงว่าเราต้องเอา เจ็ด ไปคูณกับ หนึ่ง เค หนึ่ง เค ก็คือ หนึ่งพัน นั้นแสดงว่าค่าตัวต้านทานตัวนี้ก็จะมีค่าอยู่ ที่ เจ็ดพัน โอห์มประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราดูคลิปจนจบแล้วนะคะ เราก็จะมีคำถามท้ายบท โดยข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะให้ทายว่าตัวต้านทานตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ คำตอบคือ สามร้อยยี่สิบ โอห์มนะคะ ข้อที่สองก็คือหลังจากที่เราปรับย่านวัดโอห์ม หลังจากนั้นเราควรจะทำยังไงต่อ คำตอบก็คือการ set zero โอห์มนะคะ น้องๆคนไหนหรือผู้ที่เข้ามาศึกษาที่ตอบผิดนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่เราได้สอนเอาไว้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปต้านทานเธอไว้ไม่ไหว ก็ขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จะสามารถเพิ่มความรู้ให้กับคนที่เข้ามารับชมนะคะ
หวังว่านะคะน้องๆจะเข้าไปสนุกในโลกของ Metaverse ของเรากันนะคะ
อย่าลืมไปดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ